แมรี่ก็เป็นคนดีอย่างเช่นเคยก็คือโอเค อาจจะโอเคกับการที่ไปชะอำแต่ว่าอยากจะขอถามนิดนึงว่ามีบันจี้จัมป์เปล่าอะไรเงี้ย อยากทำมานานแล้วใช่ปะสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องดูอีกอันนึงก็คือคำว่า for years จำคำว่า for ages เมื่อกี้ได้ไหม I haven't seen you for ages มันเป็นบอกระยะเวลาใช่ไหมจากอดีต ถึงปัจจุบันใช่ไหมก็คือว่าจากตรงเนี้ยไปถึงปัจจุบันเนี่ย อยากจะทำมานานแล้ว เพราะฉะนั้น tense จะต้องเป็น tense อะไรเอ่ย present perfect present perfect เพราะฉะนั้นมาดูซิว่าอันไหนเข้าแก๊ปแห่ดูปุ๊บก็เห็นเลยว่ามี present perfect นะคะ have บวกช่อง3วงไว้เลยค่ะพี่ แล้วมันดูซิว่าข้อความมันเข้ามา I have dreamed of it for years dream of something คือฝันถึงเรื่องนั้นมา เรื่องอะไรก็ได้ I dream of going to สมุยอะไรเงี้ย ฉันฝันจะได้ไปสมุยอะไรเงี้ย ก็คือ tense โอเค ความหมายก็โอเค แบบอยากจะฝันอยากจะบันจี้จัมป์มานานแล้ว ลองดูข้ออื่นซิว่ามันจะผิดจริงเปล่า I love of it for years มันไม่ถูกอยู่แล้ว love ก็ love something ไปเลย ไม่มี of ไม่มี prepo ใดๆ love บวก something object ไปเลย I fancy I fancy ก็บวก object เหมือนกัน I'm crazy ต้องใส่ about something ผิดทั้ง 3 อัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะน้องๆคะ tense ช่วยค่ะ ความหมายก็ช่วย แล้วยิ่งเรารู้ว่าอะไรใช้กับอะไร บวกกรรมบวก prepo อะไร เรายิ่งง่ายใช่ไหมคะ เฮเลนก็บอกว่า โอ้ฉันก็คิดเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คืออยากบันจี้จัมป์เหมือนกัน I choose the place I chose the place chose เลือกที่นี้ คืออาจจะบอกว่าก็เลยคิดถึงเรื่องบันจี้จัมป์เหมือนกัน ก็เลยเลือกจะไปชะอำเป็นเหตุผลที่เลือกชะอำเพราะว่ามีบันจี้จัมป์นะ แสดงเหตุเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมว่าทำไมถึงเลือกชะอำแฮ่ due to เนื่องจากเอาถูกอีก because เนื่องจาก that's why เนื่องจาก the reason ก็เหตุผลทำไมไม่ช่วยฉันเลยเนี่ยสี่ข้อแปลได้เหมือนกันหมด แต่ว่าดูซิว่า มันน่าจะใช้อะไร due to บวกนาม หรือว่า gerund ซึ่งน้องก็จะได้ไปเรียนในส่วนของ grammar ฮะ gerund ก็คือ verb ing ที่ทำหน้าที่เป็นนาม due to แต่อันหลังเป็น I chose the place เป็นประโยคใช่ไหมนี่ก็ผิด because I chose the place ไม่ได้ เพราะว่าฉันเลือกสถานที่นั้น ไม่ได้ใช่ไหมแปลก็ไม่ถูกแล้วผิด That's why I chose the place. นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเลือกสถานที่นั้นเลือกเพชรบุรีฟังดูไฮโซเก็บไว้ก่อน The reason I chose the place เหตุผลที่ฉันเลือกสถานที่นั้นจะต้องต่อสิเวลาต้องพูดต่อมันถ้าสมมติน้องหยุดไปจบประโยคไปมันก็เหวอใช่ปะเหตุผลที่ฉันเลือกสถานที่นั้นคืออะไรเงี้ยก็พูดไปก็ถึงจะถูก อันนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้อ3 That's why I chose the place. เขาก็เลยบอกในเมื่อความชอบเหมือนกัน อยากไปบันจี้จัมป์เหมือนกันอีกต่างหาก ก็เลยแมรี่ก็บอก โอ้เยี่ยมยอดไปเลยได้เที่ยวทะเลด้วยเออแถมได้บันจี้จัมป์อีกต่างหากก็บอก great อีกแล้ว Shall we book a room in advance? ก็เลยแนะว่าจะจองห้องไว้เลยไหมล่วงหน้า เฮเลนก็เห็นด้วย เออน่าจะจองนะ เพราะว่ามันเป็น long holiday คนก็เยอะใช่ปะก็เสนอแนะว่าจองห้องที่มี sea view ไหม เห็นทะเลดีไหม ข้อหนึ่งบอก Do you prefer a room with a sea view? ถูกนะ prefer บวก prefer something a room โอเค ใช่ถูกต้องคำแปลสิ คุณชอบ อยากได้ห้องที่มี sea view ไหมเอ๊ะฟังดูโอเค ถูกเก็บไว้ Have you got it a room with a sea view ไม่ได้ Have you got it คือจบทั้งประโยคก็โอเค Have you got it อาจจะแปลว่าสมมติเราอธิบายให้เพื่อนฟังว่าเออกำสมการนี่ทำยังไง อธิบายจบถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจ Have you got it? เข้าใจเปล่า understand หรือเปล่า understand อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ Are you happy? Are you happy with แล้วก็บวกนามไป Are you happy with this book? ชอบหนังสือเล่มนี้ไหมอะไรเงี้ย แต่นี่คือไม่มี with ใช่ไหมคะ Are you happy a room ไม่มีใช่ไหมคะ ผิด Can we see a room with a sea view? อันนี้คือให้เราดูขอดูห้องที่มี sea view ได้ไหม อันนี้ออกแนวว่าน้องไปที่ชะอำแล้ว แล้วน้องไปหาโรงแรมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเออเสนอห้องอะไรมาน้องอยากเห็นว่า ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมว่าเออห้องเป็นยังไงเห็น sea view ไหมอยากดูห้องที่มี sea view อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นการ plan ล่วงหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหลือข้อหนึ่งถามเพื่อนบอก ชอบห้องมี sea view ไหม เพื่อนก็โอ้โห เป็นแมรี่เป็นคนดี เห็นด้วยเลยค่ะชอบมากกับห้อง sea view เนี่ย ก็เลยถามว่าคุณเนี่ยจะรับผิดชอบเรื่อง booking หรือจะให้ฉันทำใช่ไหมเพราะว่าฉันก็ free this afternoon ว่าง ก็เลยบอกว่าจะใช้อะไร Are you going to handle the booking or I will to do it? ผิดใช่ไหม will บอกว่าช่องหนึ่ง อันนี้มี to do มันก็ผิดอยู่แล้วใช่ไหม to do ผิด Are you going to handle the booking or let me to do it? Let me do something. Let someone do something. อันนี้ to do it ผิดเช่นกัน Are you going to handle the booking or will you go to do it? คือบอกว่าเธอจะรับผิดชอบ หรือว่าเธอจะทำมันรู้สึกว่ามันให้ choice ยังไงเนี่ย คือมันต้องไม่ฉันก็เธอใช่ไหมไม่ใช่ไม่เธอก็เธอ มันรู้สึกเหมือนปิด choice ไปไหมผิดนั่นเหลือข้อสี่ Are you going to handle the booking or would you like me to do it? หรือว่าจะให้ฉันทำล่ะมีเห็นไหมเอ๊ถูกเหมือนสุภาพด้วยนะ Would you like someone to do something? โอ้ไฮโซอันนี้ถูกตอบข้อสี่พอบอกว่าเพื่อนตกลงจะทำก็เลยบอกว่า ขอบคุณเพราะแล้วก็จะให้โบชัวที่น้องเขาให้มาเนี่ย ให้กับแมรี่แล้วแมรี่ก็จะได้เอาไปดูว่า เออโรงแรมไหนดีอะไรอย่างนี้